โอ้ hello สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนด้วยนะครับผมก็สำหรับวันนี้เนี่ยอยู่ผมเลสนั่นเอง ซึ่งขอบอกไว้ก่อนเลยว่า ผมเนี่ยอาจจะพูดเสียงดังไม่ได้นั่นเอง เพราะว่าตอนนี้เนี่ยผมมาอยู่ที่หอแล้วนะทุกคนก็คือแบบว่าถ้าเกิดว่าผมอัดคลิปแล้วผมเสียงดังเนี่ยต้องขออภัยด้วยนะเพราะแบบเรียกว่าอะไรอะไม่ดิผมต้องบอกว่าถ้าผมเสียงเบาดิเพราะถ้าผมเสียงดังเนี่ยมันจะไปรบกวนเสียงข้างห้องนั่นเองนะทุกคนก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมที่ผมอาจจะพูดเสียงดังมากไม่ได้แต่ผมเนี่ยก็ จะพยายามเอาไมค์ใกล้ปาก ไม่รู้นะแล้วก็เสียงมันสะท้อนหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะทุกคนซึ่งเกมนี้ก็มีเกมมาแนะนำนะก็คือ AU:Reborn ซึ่งเกมนี้เป็นเกมที่เพิ่งเปิดใหม่ได้ไม่นานนะเพื่อนๆโอเคมาทุกคนเดี๋ยวผมว่าเดี๋ยวเราจะมาเล่นให้ดูนะเดี๋ยวผมนี่ทำการ
Okay.
ปิดตัว AFK ก่อนแล้วเราจะไปเตรียมเล่นกันเลยดีกว่าทุกคนว่าจะเป็นยังไงนะก็ขอบอกไปเลยว่าเสียงคีย์บอร์ดเนี่ยดังแน่นอนเพราะมันเป็นเกม PVP ป่ะทุกคนเดี๋ยวพร้อมแล้วเราเข้าไปคลิปกันเลยดีกว่าทุกคน Let's go
ยูหูว่ารูปหล่อมีอะไรช่วยไหม
รถเสียสตาร์ทไม่ติดเลย
อืม แล้วรถเป็นอะไรอะ
รถเป็น LawaBux
LawaBux ร้านรับบริการเติม Robux ระบบ VIP Server rate 7 เลยทีเดียว เท่านั้นยังไม่พอยังรับบริการกด game pass rate 10 นะ ได้แก่ Blox Fruits King Legacy Anime Fighter Simulator All Star Anime Punching และ Shindo Life อย่าลืมมาใช้บริการด้วยล่ะ โคตรแจ๋ว โคตรดีมาเลย โอเคครับทุกคนซึ่งก็ขอบอกไปเลยว่าในเกมนี้เนี่ยมันจะเป็นการที่แบบว่าเอาตัวในอนิเมะมาสู้กันซึ่งถ้าเรามาดูที่ร้านค้าทุกคนเป็นทางด้านของตัว S เนี่ยตัวรูปดอลลาร์ตรงเนี้ยตัว S อ่ะมันเรียกว่าอะไรนะ มันเป็นค่าเงินอ่ะผมจำชื่อเรียกไม่ได้ก็จะมีเป็น tsuna มีเป็นพวกตันจิโร่ yugi อะไรเงี้ยมี ippo มีออมไมจีเลน เทนเงินอะไรเงี้ยอุซุยดิผมอุซุยอะไรเงี้ยมีนี่ด้วยนะโคคุชิโบแต่บางตัวเนี่ยก็อาจจะจำเป็นที่จะต้องเติมเป็นทางด้านของ Battle Pass นั่นเองอันนี้จะเป็นการเติมทางด้านของ Battle Pass แล้วก็เกมนี้ก็ยังมี skin ตัวละครด้วยแต่ว่าก็ต้องเติม Battle Pass นะทุกคนไอ้พวกนี้คือต้องเติม Battle Pass นะมันหาฟรีไม่ได้ส่วน Q Effect ก็ซื้อเอานะเดี๋ยวผมจะซื้อสักอันแล้วกันเอาเป็น Midas แล้วกันราคา100ผมซื้อ Midas มาเอามาใช้ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นราคาจะเป็นไงอันนี้ไม่เคยลองแล้วก็มีอีเวนต์อันนี้ก็อนาคตเดี๋ยวจะมีอะไรเข้ามา ตรงรูป Robux นี้ก็จะเป็นการเติมทุกคนเป็นการเติมเงินหรือว่าการเติมโทเก้นบางตัวเนี่ยมันจำเป็นที่จะต้องใช้โทเก้นซื้อนั่นเองไม่ว่าจะเป็นนี่ ไรเดนก็ตอนนี้มีตัวเดียวนะไรเดนตัวนี้น่าจะเป็นตัวที่ มาจากเกม Genshin Impact นะเพื่อนๆส่วน อา tsuna ต้องฆ่า50ตัวขึ้นไปนะใช้ตัวอะไรก็ได้รวมกันฆ่าครบ50แล้วก็ทันไม่ใช่ทันจิโร่ดิคิริโตะก็ต้องรวมกันฆ่าให้ได้250นั่นเองซึ่ง
Okay.
ถ้ามาดู stat ของผมเนี่ย stat ของผมจะเป็นประมาณนี้ นี่ผมมีเงินทั้งหมด230แต่ผมเพิ่งซื้อไอ้นั้นไปมันน่าจะยังไม่โหลดผมชนะทั้งหมด19รอบตอนนี้ผมใช้ ippo อยู่ Q Effect ผมเป็น Default มันไม่โหลดนะเพื่อนๆ จริงๆเนี่ยถ้ามันโหลดน่ะ Q Effect ผมจะต้องเป็นเนี่ย Midas นะเพื่อนๆแล้วก็เรามาดูต่อไอ้นี่ผมเปลี่ยนเป็น Midas ละเงินเหลือ130แล้วโอเคตอนนี้ผมเลเวลที่18ซึ่งไอตัวเลเวลนี้ผมไม่รู้ว่าอนาคตเนี่ยจะมีผลอะไรหรือเปล่านะ Battle Pass อันนี้คือผมยังไม่ซื้อแล้วก็ผมเนี่ยฆ่าทั้งหมด165ตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วถ้าเกิดว่าผมฆ่าครบ250ตัวเนี่ยผมเนี่ยก็จะสามารถปลดล็อกคิริโตะได้เลยนั่นเองนะทุกคน มาทุกคนเดี๋ยวเราจะตัดคลิปไปตอนที่เริ่มเกมแล้วเพื่อนๆ ไป โอเคครับทุกคนตอนนี้เกมก็ใกล้จะเริ่มเป็นที่เรียบร้อยแล้วซึ่งตัวที่ผมจะเอาไปเล่นก็คือ ippo นะมันก็จะเป็น ตัวละครจากอนิเมะ สมัยเก่านะใช่ปะ ที่มันเป็นเกี่ยวกับนักมวยนะผมก็จำเรื่องไม่ค่อยได้เคยดูเมื่อนานมาแล้วนะดูไม่จบด้วยดูแค่ไม่กี่ตอนเองมา เราจะมาเตรียมสู้แล้วเอ้ยซึ่งตอนนี้เนี่ยคนในทีมผมเนี่ยเลือกด่านอาร์มสตอร์นะซึ่งด่านนี้จะเป็นด่านบอสถ้าเกิดว่าเราฆ่าได้ชนะเนี่ยเราจะได้เป็นทางด้านของ มันเรียกว่าอะไรได้ทางด้านของเหรียญโทเค็นนะทุกคนซึ่งเริ่มแรกเราจะต้องตีให้เสื้อมันขาดก่อนมันถึงจะ สามารถตีแล้วเลือดมันลดนะตอนนี้มันยังเลือดไม่ลด นี่ตีตีตี โอเคเดี๋ยวเสื้อมันก็ใกล้ขาดแล้วเพื่อน เอ้ยเสื้อมันขาดแล้ว มัน ระวังเอ้ยคือบอสเนี่ยมันทุบแป๊บเดียวเราตายนะเพื่อนๆซึ่งตัวของผมเนี่ยบอกตรงๆว่าไม่เหมาะกับการตีบอสเลย ผมกลัวตายมากโอเค เอ้ยย้ายฮะ ได้อยู่ อุ๊ยผมโดน ไม่ทันนะเพื่อนๆโอเค โอเค โอเค ต่อยต่อยต่อยอุ๊ยลบ ผมน่าจะตายเป็นที่เรียบร้อยนะเพื่อนๆหรือเปล่าใช่เอายังไม่ตายอยู่ อ่ะโอ <laughs> โอเคตายละก็คือด่านนี้เป็นด่านที่ค่อนข้างยากนะถ้าเกิดว่า เดี๋ยวผมขออนุญาต ปิดเพลงก่อนเพลงน่าจะติดลิขสิทธิ์คือมันเป็นอะไรที่แบบว่าถ้าเกิดเราชนะเนี่ย เราจะได้ไปทางด้านของเหรียญโทเก้นมาโดยที่เราไม่จำเป็นต้องเติมนั่นเองนะก็เหรียญโทเก้นจะเป็นเหรียญตัวนี้ ก็ ต้องการ3เหรียญเลยถ้าจะปลดล็อกไรเดนอนาคตอาจจะมีตัวอื่นอีกแต่ตอนนี้เพิ่งมีแค่ไรเดนตัวเดียว มาทุกท่านเดี๋ยวเราจะตัดคลิปไปตอนเกมที่แบบว่าเป็นตา PVP ดีกว่าเพราะว่าตานี้มันแบบ มันเป็นด่านบอสอะเนาะไม่น่าเล่นเท่าไหร่มาครับทุกคนตอนนี้ก็จะเป็นแบ่งเป็นตาที่ว่าแบ่งมาประมาณ3สีนะทุกคน3สีใช่แดงเขียวแล้วก็น้ำเงินนะโอเคมาเดี๋ยวผม PVP ไม่รู้ว่าเปิดเพลงได้หรือเปล่านะเพราะว่าตอนแรกเนี่ยมันเพลงมันมีลิขสิทธิ์นะแต่ตอนที่เดี๋ยว ลองเปิดดูดิ อุ้ยอุ้ย มาดิมาดินี่มา ต่อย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  <laughs> มันต่อยแรงว่ะมันต่อยแรงว่ะ ผมตั้งการมันอุ้ยอุ้ยอุ้ย ทุกคนผมเจ็บ ต่อยไม่โดนเลย <laughs> มาดิมาดิมาดิ นี่นี่มาดิมาดิ เฮ้ยเขาต่อยวืดนะทุกคนเขาต่อยวืด อุ้ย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 อะไรอ่ะ แต่ท่าหมัดรัวเขาเยอะมาก อุ้ยโอ้โหโดนอีกแล้ว เฮ้ยสวยเพื่อนสวยมาก ต่อย ต่อยต่อยต่อยเรียบร้อย ก็คือเวลาที่เราฆ่าคนได้เนี่ยเราจะได้เงินมาประมาณ2นะทุกคนแล้วได้ EXP แล้วก็ได้เลือดด้วยนั่นเองนะถ้าเป็นในเกมอ่ะ อุ้ยโอ้กระเด็นกระเด็นก่อนจะตาย <laughs> ตายโอเคมาต่อ ปึ๊บ เฮ้ย เราสามารถที่จะลาดคนอื่นได้นะผมเกมนี้ ไม่มีใครว่าเราหรอก ปึ๊บปึ๊บนี่หมัดฮุกหมัดฮุก เฮ้ย ตั้งการ์ด 1 2อุ้ยเขาหายไปไหน แล้วก็การแปลงร่างจะกดตัว G นะทุกคนแต่ว่าบางตัวเนี่ยมันจะไม่ใช่การแปลงร่างโอ้ยอุ้ยอุ้ยผมโดนปืน โอ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยมาดิ ก็มาดิ เฮ้ย นี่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  เรียบร้อยผมได้ค่าอีกตัว อุ้ยโอ้โหมีคนเล่นกรแล้วพาผม เอ้ยเจอโกโจ ต่อยไม่ทัน ต่อยโกโจไม่ทันนี่เรียบร้อยโกโจโดนนะโกโจโดนนะ อุ้ยชุบ หลบก่อน โกโจวิ่งหนีไปแล้วอ่ะหาต่อยคนอื่นกันแล้วกัน สังเกตนะทุกคนมันจะมีเกต เรียกว่าอะไรเกตหลอด ulti อยู่แล้วทุกคนไอ้สีม่วงๆอ่ะ มันบางตัวมันจะเป็น ulti แต่บางตัวมันจะเป็นการแปลงร่างนะทุกคน อุ้ยผมเผลอไปต่อย yugi มันเมื่อกี้มันกดท่าสะท้อนนะทุกคน อุ้ยอุ้ย โอ้โอ้เจ็บเจ็บ อุ้ย โอ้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 แตก <laughs> โอ้ตาย เมื่อกี้โดนอะไรตีไม่รู้คือเกมนี้มันจะมีทั้งหมด3ชีวิตนะเพื่อนๆซึ่งตอนนี้ผมเหลือชีวิตเดียว เอ๊ะเดี๋ยวผมฆ่า yugi ทุกคนด้วย ulti มันฮุกมันฮุกมันฮุกซ้ายเฮ้ย ฮุกซ้ายฮุกขวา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  เฮ้ย ไอ้ yugi มันกระโดดหนีอ่ะตีไม่โดน นี่เรียบร้อยมาดิ มาผมมาแล้วเพื่อนๆปับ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 เรียบร้อย หมัดฮุกเข้าไป เฮ้ยผมเป็นไรบั๊กเหรอ มาดิมาดิโกโจ เฮ้ยเฮ้ย <laughs> ต่อยไม่โดนเลย แต่ว่าตัวผมหมัดมันจะแรงนะทุกคนแต่ว่า ถ้ามันจะไม่หวือหวาเหมือนตัวอื่นอุ้ยแต่ผมอยากเล่นนะมันเท่ เฮ้ยมีคนพ่นไฟช่วยต่อยเฮ้ยนี่มันเพื่อนผมนี่หว่าสีแดง เฮ้ยเฮ้ยต่อยไม่โดนโดนขัดนี่ ฮุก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 ซ้ายฮุกขวาวิ่งหนี ฮุกซ้ายฮุกขวาวิ่งหนีมีแค่นั้น ตอนนี้ถ้าผมตายเนี่ยเราจะไม่มีเกิดแล้วนะเพื่อนๆเราต้องพยายามห้ามตายแล้วทุกคน เฮ้ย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 เรียบร้อยโกโจมาโกโจเอ้ยอย่าอย่าอุ้ยอุ้ยอย่าอย่าอย่าขอ ulti ขอ ulti โกโจไม่ผม ulti ไม่ทันเพื่อนๆโอ้โหตายเลย ถ้าเมื่อกี้ผม ulti ทันก็คือเวลาผมฆ่าได้ผมก็จะได้เลือดด้วยนั่นเองนะ โอเคเพื่อนๆก็สำหรับคลิปนี้เป็นยังไงบ้างผมก็อาจจะเป็นคลิปที่อาจจะไม่สนุกอะไรขนาดนั้นนะเพราะว่าผมเนี่ยเพิ่งย้ายเข้ามาในหอแล้วอาจจะทำให้พูดได้ไม่เต็มที่เสียงอาจจะก้องในคลิปบ้างนะ ต้องขออภัยด้วยโอเคสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนไปแล้วครับผมไปละ บาย